วันนี้นะครับเราอยู่กับ MG Maxus 9 นะครับในคลิป MG Car Care Clinic นะฮะตอนนี้เราจะมาอธิบายนะครับการใช้งาน ของรถรุ่นนี้นะครับในส่วนของการใช้งานเบื้องต้น เราจะเริ่มจากการใช้งาน เข้า on switch แล้วก็ Ready รถนะครับหรือทำการสตาร์ทรถไฟฟ้าคันนี้นี่เอง เริ่มจากการ on switch ก่อนนะครับรถคันนี้นะฮะเราสามารถใช้รีโมทนะครับกด unlock นะครับ เพื่อเปิดประตู หลังจากนั้นเมื่อเปิดประตูแล้วนะครับ ระบบนะฮะจะ on ทันทีนะครับ หลังจากที่เรานะครับเข้ามาอยู่ในรถแล้วนะครับ ระบบมันก็จะอยู่ในสถานะ on นะครับ สถานะ on นะครับก็คือหน้าปัดทั้งสองข้างนะครับ ก็จะสว่างขึ้นและพร้อมใช้งานนะครับ แต่รถนะครับยังไม่สามารถขับเคลื่อนได้นะครับพวงมาลัยก็ยังแข็งอยู่นะฮะ เราต้องทำการสตาร์ทนะครับหรือทำการ ready รถนะครับที่เป็นรถไฟฟ้าก็จะเรียกว่า ready กันนะครับ โดยการเหยียบแป้นเบรกนะครับ หนึ่งครั้งนะครับ สถานะ ready จะขึ้นที่หน้าปัดนะครับ สีเขียวนะฮะคำว่า ready อันนี้พวงมาลัยก็จะเบานะครับ เราก็จะสามารถนะครับ ใส่เกียร์นะครับ แล้วก็ขับเคลื่อนตัวรถได้นะครับ นี่ก็คือขั้นตอนในการ on switch และก็ start นะครับในส่วนของรถยนต์ไฟฟ้า Maxus 9 ของเรานี่เองนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของ on switch นี้ผ่านไปแล้ว ready ผ่านไปแล้วนะครับ แล้วดับเครื่องเราจะทำยังไง ดับเครื่องหรือ off switch จะทำได้ 2 วิธีด้วยกันนะครับ คือ off ที่หน้าปัดนะ หน้าปัด entertainment ตรงนี้เลยนะครับ กดเข้าไปนะครับ ระบบจะหยุดทั้งหมดนะฮะ หน้าปัด IPK ก็จะดับไปนะครับ ตรงนี้ก็ลงจากรถแล้วก็ใช้กุญแจกดล็อกได้เลยนะครับ หรือในอีกกรณีหนึ่งนะครับ ก็คือ ในกรณีที่รถ ready อยู่ อันนี้ผม ready ใหม่นะครับ สตาร์ทเครื่องอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วก็ทำการกดล็อกรถนะครับ กระจกทั้งหมดจะขึ้นนะครับ และระบบจะ off ทันที ก็เป็นการใช้งานง่ายๆนะครับของรถ MG Maxus 9 นะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ